ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนกลับไปทำงานต่อกันนะคะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดิฉันก็มีหน้าที่แค่เข้าฟอร์มเฉยๆนะคะ แล้วก็เออก็ก็ทำงานค่ะ รับเงินเดือนก็ทำตามฝ่ายนโยบายที่ให้ให้นโยบายมา
อืม
ในซ้อมเป็นราชการที่จริงใจ
ครับ
เออ
อืมนะ
นะคะ มีเรื่องอะไรอีก อันไหนใครอยากฟังเรื่องอะไรอาจจะเมาให้ฟังเร็วๆพิมพ์มา
อืมนะก็เป็นอันนี้ก็เป็นกรรมการงบประมาณ
นะคะ เออ
นะครับพรุ่งนี้ก็ยังมีต่อลองติดตามรอติดตามตอนเก้าโมง
อืม
นิดๆ
มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรแบบว่าแบบอยากเล่าให้ผู้ชมฟังไหมคะ
มีคนถามว่าตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันนี้พี่มีกระทรวงไหนหรือกรมไหนหรืองบประมาณโครงการไหนที่แบบที่มองว่ามันน่าสนใจบ้าง
อืม เป็นคำถามที่ดีแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เป็นงบงบกลางมันมันก็จะมีไอ้สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าพันล้านที่ว่าเออมันก็เหมือนแฝงไว้เป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจ
เออ สองหมื่นห้า เออ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าไอ้เงินเนี้ยจะเป็นเงินดิจิตอล
เออหรือถ้าเอาไปทำอะไร
อยู่ไหม หรือจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการอื่นๆ
เอางี้ก่อนนะ ประชาชนเงินเดือนสองหมื่นห้าเนี่ยมีสองหมื่นห้าเนี่ยต้องคิดแล้วนะผ่อนรถห้าพันค่าเช่าบ้านห้าพันให้ลูกสามพันนู่นนี่นั่นใช่ไหมสองหมื่นห้าต้องคิดแล้วนะ
อืม
นี่สองหมื่นห้าพันล้าน
สองหมื่นห้าพันล้าน
มีรายละเอียดอะไรหรือยังคะมีความชัดเจนอะไรหรือยังคะ
ไม่มี
สองหมื่นห้าพันล้านค่ะ
นะครับอ่า
คือประชาชนเงินเดือนสองหมื่นห้าเนี่ยโอ้โหคือวางแผนแล้วนะแบบวางบางคนวางเป็นปีนะคะอันนี้งบเข้าแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะอนุมัติกันแล้วยังไม่มีไอเดียค่ะว่าจะทำอะไรก็ นี่ไม่ใช่แค่สองหมื่นห้าถูกไหมไอแสนห้าหมื่นล้านที่ก่อนหน้านี้จะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตแต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วก็ยังทำไมคะทำไม
ยังไม่มีความชัดเจนอยู่ดี
ยังไม่มีความชัดเจน
ครับก็มีตอนนี้ยื่นโครงการมาสี่แสนล้านสุดท้ายเขาจะมาจิ้มกันเหลือแสนห้าเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับ
อืม อืมนะคะ ก็ก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้เนาะเดี๋ยวเผื่อเผื่อพี่เติ้ลมีอะไรจะปิดก็ลองนึกไปก่อน
เราทิ้ง ทิ้งท้ายเรื่องกสทชหน่อยไหม
อ่ะกสทช.ก็คือว่าเออสิ้นเดือนนี้เนาะจะมีการประมูลขึ้น
เออ อ่ะนะครับ
อืมจะเล่าไหมคะ
อ่ะ
หนูแหละเออตอนแรกว่าจะพูดถึงตึกสกายไนน์ซึ่งพรุ่งนี้จะไปยื่นอีกสักนิดนึงมันจะได้แบ่งกันแต่ว่าไม่เป็นไรคือต้องบอกว่ากสทช.เนี่ยเนาะก่อนหน้านี้เขาทำดีลอะไรนะคะคุณพี่ตอนปีหกหก
เขาปล่อยให้มีเขาวินิจฉัยว่ากสทชเนี่ยไม่มีอำนาจในการอนุญาต
อืม ยับยั้ง
ยับอนุญาตหรือยับยั้งให้
ควบรวม
การควบรวมของระหว่าง True ดี แท็ก
อืม
ซึ่งสุดท้ายก็คือให้ True ดี แท็ก มันคือการบอกว่ากสทชไม่มีอำนาจนะกสทชก็เอ่อ
ควบรวมได้
True ดี แท็ก ก็เลยควบรวมได้
อืมอืม
มันก็เลยเหลือผู้ประกอบการโทรคมมือถือเนี่ยรายใหญ่อีกสองรายคือเอ
เออ
เอส กับ True
เออ
นะครับอ่า
ซึ่งก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนาะมันก็จะมีประมาณ สามสี่ ลายปะหรือว่าห้าลายนะหนูไม่แน่ใจมันก็หายไปเรื่อยๆอะเนาะแล้วก็อ่ะแล้วก็เหลือเหลือสี่ลายปะ
จริงมีสามรายใหญ่ๆมี ดี แท็ก ไม่นับเอ็น
ดีแท็กเอ
ที
ไอ เอส
ใช่
แล้วก็ True เอ็น
True
ที นับไหม
เอ็น ที ไม่ควรจะนับเพราะมันเล็กมากมันไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เล็กมากเออมันเล็กมาก
มันมันไม่ควรจะนับ
แต่ว่าก็คือก็คือก็คือมีมีมีสี่เจ้าแหละเนาะก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
เอ็น ที มันก็แบบคือไม่ถูกนับอะ
อืม
พอควบรวมแล้วเนี่ยมันก็เหลือสองเจ้าแล้วคลื่นย่านความถี่ที่ใช้ใช้กันเนี่ยมันก็มีสองคลื่นย่านความถี่
อืม
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอะไรคือมันไม่มีใครแข่งกับใครเลย
อืม
นึกออกไหม สมมุตินะคือถ้ามันมีการประมูลเกิดขึ้นจริงนะก็บอกว่าอ่ะพี่เติ้ลของร้อยหนึ่ง
อืม
หนูก็แบบว่าโหไม่อยากพี่เติ้ลได้มันต้องแบบอ่ะร้อยยี่สิบ
อ่าต้องแข่งหน่อย
ร้อยยี่สิบห้าใช่ป่ะร้อยห้าสิบอะไรว่ากันไป
แต่ตอนนี้เหลือสองราย
แต่นี่ก็คือ เหลือสองลาย
ไม่ต้องหัวกันก็ก็มองตากันก็รู้ <laughs> ท่านคิดอ่างี้ผู้ชมคิดว่าจะแข่งกันไหมเขาจะเขาจะประมูลกันไหมเขาจะประมูลราคาแข่งกันไหมสองเจ้าเนี้ย
เออ เนาะ เอาแบบเออเอาแบบเอาแบบสามัญสำนึกอะก็คืออ่ะสรุปก็คือเราคาดว่ามันจะไม่มีมันจะไม่มีการแข่งขันราคาเนาะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเออราคาที่ตั้งไว้อ่ะไม่เป๊ะเนาะว่าเท่าไหร่แต่มันคือหนึ่งในสามของราคาที่เขาเคยจ่าย
อืม อืม
ถามว่าพอ ค่ายมือถือเนี่ยจ่ายน้อยลงเหลือแค่หนึ่งในสามอ่ะประชาชนได้อะไรไหมเอาคือถ้าประชาชนได้นะถ้าสมมตินะบอกว่าอาจ่ายลดลงหนึ่งในสามค่าโทร
ค่าบริการต้องลดลงหนึ่งในสาม
ลดด้วยหรือเอาเลยแบบครึ่งหนึ่งก็ได้อะ
เออ อืม
ค่าลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เน็ตดีขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอออันเนี้ยคือ
เขายัง
ค่อยค่อยน่าเออน่าสนใจหน่อยแต่คือเนี่ยคือคุณไปให้ของถูกกับค่ายมือถือแต่มันไม่การันตีอะไรเลยว่าประชาชนจะได้อะไรและที่ผ่านแล้วคุณอย่าไปบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 เขาให้เองในอนาคตเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเองเอาที่ผ่านมานี่ก่อนที่ปล่อยให้เกิดการควบรวมไปอ่ะมีมาตรการอะไรที่บังคับใช้แล้วได้ผลบ้างล่าสุดค่ายมือถือค่ายล่ม
น่าสนน่าสนใจหน่อย อืม
ทำอะไรคะ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยปรับ
ไม่มีอะไร
เพราะว่ารอบนี้เหมือนกับว่าเอ้ย
ตักเตือนนะ
ตักเตือนก่อน ตลกนะคะแล้วก็บอกว่าให้ใช้เน็ตฟรีกี่กิกไม่รู้อ่ะให้ให้เสร็จภายให้ใช้ภายในหนึ่งวันอ่ะ
อืม
แล้วก็เอาแล้วกูจ่ายรายเดือนกูต้องแบบ กูต้องไปบวกที่ไหนวะนึกออกไหมหรือแบบใช้เน็ต unlimit คือมันแบบมาตรการมันไม่ฟังก์ชันอะไรเลยดังนั้นอ่ะคือตอนนี้กสทชมันคือองค์กรที่สำหรับเรานะมันคือองค์กรที่เละเทะมากเละเทะทั้งตัวบอร์ดเองเนาะที่ประธานเนี่ยทุกวันนี้ คืออย่าเรียกว่าข้อกังขาค่ะชัดเจนจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วว่าขาดคุณสมบัติตั้งแต่วันแรกก่อนรับตำแหน่งอีกไม่ควรมีวันไหนเลยที่ควรจะได้นั่งอยู่ที่เป็นหัวโต๊ะประธานกสทชอ่ะ
อืม
แล้วก็เอ่อตอนนี้ก็มีข้อครหาใช่ไหมเงินสิบสองล้านไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเนาะ
อ่า นะครับ
ก็เกี่ยวข้องกับบอร์ดหนึ่งคนนี่แหละนะคะแบบเป็นเป็นเรียกว่าอะไรที่ปรึกษาของบอร์ดหนึ่งคน
อืม ที่ปรึกษาของบอร์ดหนึ่งคนที่ที่ว่าเจอเงินสด
อืม ใช่
สิบสองล้านบาท
อืม
อยู่ที่ที่ขยะใช่ไหมที่อ้างว่าหนีน้ำท่วม
อ่า นี่นะ
เดี๋ยวเราติดต่อกันต่อเพราะว่า
เออ
ไอ้ก็เองก็ไปยื่นแล้วยื่นให้สรรพากรตรวจสอบแล้ว
ใช่ใช่ยื่นสรรพากรตรวจสอบเงิน
ว่าไอ้เงินสดสิบสองล้านที่บอกเป็นรายได้เนี่ย
อืม
มีการยื่นภาษีถูกต้องไหม
อันนี้ฝั่งบอร์ดนะคะก็โอ้โหแบบเช้าอ่ะซึ่งต้องบอกนะว่าบอร์ดบอร์ดฝั่งที่อยู่อยู่ข้างผู้บริโภคเนี่ยก็มีก็คืออาจารย์พิรงรองใช่ไหม
อืม อืม อืม
ตอนนี้คือโดนฟ้องคดีเต็มตัวหมดเลยค่ะก็คือแบบว่าพลุงพลังไปด้วยคดีแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือ
อืม
True อ่ะจะมายื่นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อีกก็คือว่าวาระอะไรที่เกี่ยวข้องกับ True อ่ะห้ามพิจารณา
อืม
ตลกนะคะก็คือตอนนี้ค่ายมือถือเหลืออยู่สองค่ายวาระไหนมันจะไม่เกี่ยวบ้างอะเอา
อืม
คือ <laughs> เนี่ยนะคะ คือประเทศนี้ทำกับคนที่ยืนอยู่ข้างผลประโยชน์ของผู้บริโภคแบบนี้
อืม
คดีเต็มตัวแล้วทำให้เขารู้สึกแบบไม่ปลอดภัยในชีวิต แล้วก็พยายามที่จะทำให้เขาหมดอำนาจ
อืม
อืมอันนี้คือฝั่งบอร์ดนะคะ นี่คือความเละเทะฝั่งบอร์ด ส่วนฝั่งเอ่อสำนักงานเนี่ย ฝั่งสำนักงานก็เอ่อผัดกันเกาหลังอ่ะ คือไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ เดี๋ยวโดนฟ้อง ก็คือตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งหนึ่ง
อืม
บอกว่าอ่ะเดี๋ยวฉันแต่งตั้งเธอนะ
อืม
แต่งตั้งเธอเป็นรักษาเป็นรักษาการแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปต่างประเทศ แล้วก็เดี๋ยวเธอเนี่ย
มาต่อสัญญา
มาต่อสัญญาให้ฉัน พอเธอต่อสัญญาให้ฉันเสร็จปุ๊บฉันกลับมาฉันต่อให้เธอเออนี่คือสิ่งที่เกิดในเกิดขึ้นในสำนักงานกสทช
ฉันกลับมา อืม
นะคะ แล้วทุกคนย้ำอีกครั้งนะ เวลาพูดเรื่องกสทช คนจะรู้สึกแบบว่าโอ้ไม่เกี่ยวกับฉันนู่นนี่นั่น การจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ การตัดเน็ตชายแดนถามว่าองค์กรไหนมีส่วนสำคัญในการช่วยตัดสินใจ
อืม กสทช
กสทช ถามว่าทุกวันนี้เขาไม่ตัดเน็ตไม่ไม่ทำอะไรกับซิมมัสเพราะว่าอะไร ผลประโยชน์ค่ายมือถือนั้นค่ะ
อืม
ตัดเน็ตไปเอาแล้วกำไรค่ายมือถือหดหายอ่ะกำจัดซิมมาแล้วเขาขายซิมไม่ได้ทำไงอ่ะ
อืม
อันนี้คืออันนี้คือวิธีคิดนะคะ แล้วก็ อะไรอีกค่ายมือถือ
อืมแล้วค่ายเอ่อ
ราคาค่าบริการ
คุณภาพเน็ตอ่าจะดีขึ้นแย่ลง
อืม
เอ่อหัวราคากันหรือเปล่าอันเนี้ยกสทชจะเป็นคนเข้ามาคุ้มครองผู้บริโภคตรงนี้
ใช่
นะครับดังนั้นเนี่ยบทบาทของนี่เลยสำคัญ
นั่นแหละก็ดังนั้นอ่ะ จะบอกว่าไง มันคือสิ่งที่ทุกคนอ่ะจ่ายต้องจ่ายอยู่ทุกเดือนทุกคนใช้
เป็นคนที่อนุมัติการแก้ไขสัญญา สัมปทานให้กับ King Power
โอ
นะค้รับคือตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่นึกภาพปีหกสองเนี่ยมันมีการประมูล
เออ
King Power เอ่อ Duty Free เนี่ยฉบับใหม่
อืมอืม
นะครับก็มีการเนี่ยเท่าไหร่
อืมอืม
นึกภาพปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น ล้าน
อืม
เลขกลมๆนะครับแต่พอเจอโควิด เอ่อ
กำไรก็น้อยลง
แน่นอนนักท่องเที่ยวก็น้อยลงเขาก็เลยไปแก้ไขสัญญานะครับการแก้ไขสัญญานี้เนี่ยผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้ว่าจากเดิม
เออ
สองหมื่น ล้านบาทต่อปีเนี่ย
เออ
โดยสมมติฐานว่าจะมีคนมาเที่ยวประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านคน
อืม
ใช่ไหมแต่พอบอกเอ้ยก็ในเมื่อโควิดนี่มันก็คนมันมาน้อย
อืม
เขาเลยไปแก้ไขว่าถ้างั้นให้เป็นผลตอบแทนที่ King Power จะต้องจ่ายให้กับรัฐเนี่ยเป็นต่อหัว ต่อหัวตามนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
อืม อืม
ว่ามามาน้อยก็จ่ายน้อย
จ่ายน้อย
มามากก็จ่ายมาก
อืม
แต่ไอตอนที่เขาให้เป็นรายหัวเนี่ยเขาจะให้รายหัวค่อยๆเพิ่มตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น
อืม
จนถึง สองหมื่น ล้านบาท ถ้านักท่องเที่ยว มาต่อให้มาเยอะขึ้นเนี่ยขั้นผลตอบแทนขั้นต่ำเนี่ยก็จะกลับไปเท่าเดิมคือ สองหมื่น ล้านบาท
อืม
ซึ่งสำหรับผมก็บอกเฮ้ยสัญญาการแก้ไขสัญญาแบบเนี้ย
เออ
มันมีแต่เอกชนมีแต่ได้กับได้
เออเออ
ถูกไหมก็คือมาน้อยก็จ่ายน้อยแต่ถ้ามามากกูจ่ายเท่าเดิมนะ เนี่ยนี่คือการแก้ไขสัญญาที่เกิดขึ้นไปแล้ว
อืม
ในตอนปีสองพันหกสิบสาม
อืม
ตอนนั้นผมก็เป็นกรรมการงบประมาณด้วยแล้วผมก็ซักเรื่องนี้เองด้วยตัวเองเลยเพราะผมรู้สึกว่าการแก้ไขแบบเนี้ยมันไม่เป็นธรรม
อืม อืม
คือถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยขานักท่องเที่ยวน้อยคุณก็จ่ายน้อย
อืม
นักท่องเที่ยวมากคุณก็ควรจะต้องจ่ายมาก
เออใช่
แบบนี้มันถึงมีเหตุมีผลเนาะแต่นี่คือมาจ่ายมาน้อยจ่ายน้อยแต่มามากคุณจ่ายเท่าเดิม
เออ
เอออันนี้คือการแก้ไขสัญญาที่เกิดขึ้น
มึงเอาแต่ได้อย่างเดียวนี่ เออ
โดยผู้บริหาร
คนเก่า
เอ่อ เอ โอ ที คนนั้นซึ่งปัจจุบันเป็น ซี อี โอ King Power นะครับก็เป็นอะไรที่ชัดเจนกันดีในประเทศนี้
คือต่างประเทศอ่ะมัน
นะครับว่า ตอนนั้นอะตอนนั้นผมก็พูดอย่างนี้เลยว่าเป็นเจ้าสัวไทยเนี่ยมันช่างดีแสนดี
มันสบายเออ
ทำอะไรทำธุรกิจอะไรเนี่ยไม่มีวันขาดทุน
เออ
ถ้าขาดทุนเมื่อไหร่รัฐก็พร้อมจะอุ้มจะแก้ไขสัญญาอวยให้สุดลิ่มทิ่มประตู
อืม
โดยที่ไม่สนเลยว่าเราจะเสียเปรียบอะไร
อืม
นะครับการแม้แต่การแก้ไขสัญญาก็รู้อยู่แล้วว่านี่มันไม่เป็นธรรมเลย
อืม
ถูกไหมแล้วสุดท้ายก็มีการแต่งตั้งกันมาเป็น ซี อีโอ
อืม
กันแบบโอ้โหออกหน้าออกตาเลย
อืม
นะครับก็เป็นอะไรที่ลองติดตามกันดูแล้วก็ลองคิดกันดูครับว่าไอ้แบบนี้มัน มันถือว่าเลวร้ายแค่ไหนครับ
คือแต่แต่ละเรื่องในประเทศไทยคือมันแบบคือมึงแบบ มึงเห็นคนไทยเป็นไรวะ จริงนะ บอกว่าชอบมีคนบอกว่าไอ้แบบทำไมเหมือนโกรธตลอดเวลาทำไมแบบว่าโอ้โห ฟังดูแต่ละเรื่องดิโกรธปะล่ะ คือให้ให้นั่งนิ่งๆอยู่อะคืองงมากกว่าอีห้าร้อยคนน่ะอยู่มากี่สิบปีบางคนเป็นมาทั้งชีวิตเลยคือมึงปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ได้ไงอะนึกออกปะ แล้วแบบว่ามาทิ้งมาส่งต่อสังคมแบบนี้ให้ให้รุ่นให้รุ่นเนี้ย
ไม่เขาบอกว่าคนไทยบางทีอาจจะโกรธน้อยไป <laughs> เราอาจจะโกรธกันน้อยไปนะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเจอกันอยู่เนี่ยว่ามันมันมีการเอาเปรียบคนส่วนใหญ่กันเนี่ยเราอาจจะโกรธกันน้อยเกินไป
คือ ดังนั้นอ่ะอย่าอย่าบอกว่าดิฉันอ่ะโกรธเยอะไปนะคะอย่าบอกว่าดิฉันเนี่ยโอ้เป็นแบบพวกอารมณ์ร้อนเป็น aggressive คือ คือให้ให้ให้โกรธเถอะคือนะแล้วก็ทุกคนอ่ะคือควรจะโกรธเว้ยจริงๆคือมันคือแบบผลประโยชน์ของชาติมันคือแบบผลประโยชน์ในชีวิตเราเนี่ยแหละมันคือแบบว่าสิ่งที่เรียกว่าความเหลื่อมล้ำที่แม่งแบบสะสมสะสมกันมา
อืม
นะคะอ่ะ
โอเค
ก็วันนี้นะคะลาไปก่อน พบกันวันพฤหัสหน้านะคะหกโมงก็เดี๋ยวลองไปเลือกก่อนว่าเราจะเอาเรื่องเอ่องบประมาณหรือว่าเรื่องอะไรที่จะมาเล่าสัปดาห์หน้าแล้วก็ติดตามนะคะถ่ายทอดสดเอ่อการประชุมกรรมาธิการงบประมาณได้ผ่านทางช่องของไอซ์วันพรุ่งนี้นะคะก็ลองลองลอง search เอ่อ
หรือหรือไปฟังสรุปผ่าน
YouTube
เอ ไอ ที่ช่อง
ใช่
YouTube เก้า คีนะครับ
อ่าเก้ากรีกนะคะแล้วก็เอ่อช่องรักชนกศรีนอกไปกดติดตามกันได้เดี๋ยวขอไปนะคะหาทาง set up ก่อนวันนี้นะคะลาไปก่อนกับการเมืองเรื่องใกล้ตัวนะคะ เอ่อมีอะไรให้ทักทาย หรือบอกลาก่อนไปไหม ไปประชุมได้แล้วไอโอเคค่ะคุณพี่นะคะตอนนี้ก็ยังมีการประชุมอยู่เพราะแต่ว่าเออมันจะเป็นช่วงแบบซักถาม
ครับ
ระหว่างที่ทุกคนถามคนละเจ็ดนาทีแล้วก็แบบว่าออกมานะ
โอเค
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนกลับไปทำงานต่อกันนะคะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย